หลายคนรู้ใช่ไหมคะว่าอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุเลยที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีเซลล์ผิวที่แก่เสื่อมแล้วก็ดูร่วงโรยแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเราแก่ขึ้นเพราะอะไรนี่แหละค่ะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะแถมยังทำให้หลายๆคนเนี่ยป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่น่ากลัวอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสอนว่าสิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่ตัวสอนทำก็คือหาอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงๆเนี่ยมาทานเป็นประจำทุกวันนะคะซึ่งคำตอบตัวหนึ่งที่สอนไปเจอมาก็คือสาหร่ายสีแดงที่อยู่ในแบบนี้ค่ะอันนี้ชื่อว่า The Asta Tra Vital นะคะที่มี Astaxanthin ที่สกัดจากสาหร่ายสีแดงถามว่าทำไมต้องเป็นสาหร่ายสีแดงลองมาดูชาร์ตนี้จะเป็นคำตอบที่ชัดมากเลยนะคะที่จะเห็นชัดเลยนะคะว่าค่าสารต้านอนุมูลอิสระของ Astaxanthin คือแท่งสีแดงนี้นะคะคือตัวนี้สูงขนาดนี้นะคะเมื่อเทียบกับวิตามินซีคือสีฟ้าอยู่ตรงนี้เขาถึงบอกว่า Astaxanthin มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่าลองดูอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้เบต้าแคโรทีนสีเหลืองอยู่แค่นี้เองค่ะต่ำกว่าวิตามินซีอีกและดูเมื่อเทียบกับ Astaxanthin นะคะลองมาดูตัวอาหารบ้างตัวมะเขือเทศนะคะมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แค่เจ็ดร้อยหน่วยในขณะที่ Astaxanthin นะคะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ค่ะเห็นแบบนี้นะคะจะไม่ทานได้ยังไงเนาะค่าสารต้านอนุมูลอิสระสูงปรี๊ดเลยถ้าไม่ได้ทานเนี่ยเสียดายแทนทุกคนจริงๆนะคะซึ่งเวลามาเนี่ยค่ะก็จะมาในรูปแบบนี้นะคะเป็นแคปซูลเจลนิ่มๆแบบนี้ทานง่ายมากเลยนะคะในนี้เนี่ยจะมีสี่สารอาหารด้วยกันสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่เหมือนในท้องตลาดเลยนะคะคือนอกจากเป็น Astaxanthin จากสาหร่ายสีแดงตามที่อย.กำหนดแล้วเนี่ยค่ะยังมีอีกสามสารอาหารสำคัญที่ควรจะต้องหาทานทุกวันคือโคคิวเทนนะคะแล้วก็มีน้ำมันรำข้าวซึ่งตัวนี้จะช่วยเรื่องของการทำให้เหมือนเลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้นหลายคนที่ทานเนี่ยถึงบอกว่าค่าคอเลสเตอรอลเขาลดลงนะคะในเกือบทุกคนเลยที่สอนแนะนำให้ทานอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำมันเมล็ด flaxseed oil ตัวนี้ดีสำหรับวัยทองมากๆนะคะใครที่เข้าสู่วัยทองเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็น superfood ของทางตะวันตกที่มีไฟโตเอสโตรเจนนะคะแล้วก็ช่วยให้นอนหลับง่ายด้วยนะคะวิธีทานนะคะง่ายมากเลยทานวันละเม็ดเดียวค่ะแต่ขอแนะนำคนที่มีปัญหาเยอะๆนะคะหรือว่าเพิ่งเริ่มทานเนี่ยสอนอยากจะให้ทานเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันเพราะว่าปัญหาเดิมเนี่ยจะได้ถูกแก้ไปก่อนถ้าปัญหาหนักๆมานะคะอย่างตัวสอนเองตอนที่ทานเสร็จครั้งแรกที่รู้จักและได้ทานเขาเนี่ยค่ะคือรู้สึกชัดเจนมากเลยเดิมเนี่ยปัญหาอย่างนึงที่สอนหนักใจมากคือรูขุมขนตรงหน้าแก้มกับตรงหน้าผากตรงนี้ค่ะกว้างมากแล้วมันทำให้ผิวเราเนี่ยดูเหมือนหน้าหยาบกร้านนึกออกไหมเหมือนคนแก่เหมือนผิวคนแก่ค่ะแต่พอทานตัวนี้ไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าประมาณสองอาทิตย์เนี่ยตัวรูขุมขนนะคะคือเล็กลงแบบฟิตเห็นเห็นเลยจริงๆมันทำให้ผิวเราดูเหมือนย้อนวัยกลับไปหน้าเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วเวลาทานแบบนี้เนี่ยเขาบำรุงทั้งล่างคือได้ผิวทั้งตัวได้ผิวคือผิวแบบปีนี้สอนอายุห้าสิบสองแล้วนะคะแต่ว่าทานอันนี้มา สามสี่ ปีรู้สึกเลยว่าผิวตัวเองไม่มีแบบจุดคนแก่หรือแบบตัวเหี่ยวๆเหมือนผิวคนแก่อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่อยากจะบอกต่อจริงว่าใครไม่อยากแก่ไม่อยากเหี่ยวแล้วไม่อยากป่ อย่าลืมว่าอันนี้ไม่ได้บำรุงผิวอย่างเดียวได้สองเด้งนะคะ เพราะสารต้านอนุมูลอิสระสูงปรี๊ดเลย ก็จะได้เรื่องสุขภาพกันโรคภัยโรคร้ายที่จะเข้ามาเยือนได้ด้วยค่ะ